ครับท่านผู้ชม วันนี้ยายบัวเพิ่นว่าเพิ่นมีความฝันว่าซั่น ฝันดีแฮงว่าซั่น ตัวเลขสามตัวเพิ่นเด้ครับท่านผู้ชม เพิ่นว่างวดนี้จังได๋ก็บ่พลาด เพิ่นว่าฝันดีคัก ฉะนั้นแล้วพ่อเทืองก็เลยต้องมาทำคลิปเพื่อเอาไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะ ไผมักก็ค่อยจัดเด้อครับ บ่มักก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะ ไปครับท่านผู้ชม ไปฟังจากปากยายบัวว่าที่ว่าฝันดี ฝันดี ฝันว่าจังใดแน่ เลขสามตัวนั่นเป็นตัวใด คือได้ตั้งแต่ต่อวีคพุ้นเนาะ เนาะ เนาะ เอายายบัวเว้าสู่ฟังแหน่ยายบัว ฝันคือได้ยินว่าฝันดี ฝันดี ฝันแนวใด
ฝันดีอยู่เมื่อคืนนี่ ฝันว่าคนหลายหลาย คนหลายหลายก็มีแต่ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็มีผู้สาว สาวส่ำในลาวคราวเดียวกันมามักแม่บัว
ผู้หญิงนั่นบ่
แม่น ผู้หญิงกับแม่หญิงมามักกัน
เอา
มักแล้วเขาก็มากอด กอดแล้วก็ดมแก้มหอมแก้มอยู่ว่าซั่น แม่หญิงผู้นั้นน่ะ มาหอมอยู่ ไปไสก็ไปนำกัน ไปไสก็ไปนำกัน
เออ
ไปเฮือนหลังเก่าก็ไปนำกันอีก มีหลังเก่า มีเก่า บ้านเก่าๆ ผู้เฒ่าก็หลาย
เลขก็จะเป็นตัวเก่าซั่นบ่
บ่เป็นตัวเก่าดอก แต่ว่า
<laughs> จักแล้ว มีแต่ว่าหลังเก่า
เป็นตัวอัน มันก็สิเป็นตัวเก่าอยู่ก็บ่จักแล้ว เพราะว่ามันก็ฝันเห็นแต่บ้านเก่าๆ แหม
เห็นบ่ถึงงวดหนึ่งหันเนาะ
แม่น
แม่บัวก็ว่าอันเลขมันสิมาตัวเก่าได้ เพิ่นว่าอยู่ครับท่านผู้ชม เพิ่นว่ามีเลขตัวเก่า มันก็แม่นความเล่าอีหลี เพราะเลขมันออก 597 นั่นมันเป็นเลขตัวเก่าของยายบัวกับคุณยาย 270 ที่เพิ่นฝัน
แล้วมันก็เป็นเลขตัวเก่า เนาะ มันก็ออกตัวเก่าเห็นบ่ เออ มันนี่ก็ฝันคนก็หลาย มีแต่ผู้เฒ่า ในความฝันน่ะมีแต่แม่ญิง บ่มีผู้ชายเลย บ่มีผู้ชายผู้หยังมาปนเลย
จะมีอย่างเดียว
แม่น มีแต่แม่ญิงอย่างเดียว ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้หนึ่งเลยว่า สูสิกอดกันหอมกันดมกันอยู่หั่นบ่ ว่าซั่น อันสูว่าอยากได้บ่เลข เพิ่นว่า แม่บัวเลยว่า เลขตัวใดล่ะยาย สิเอาอยู่บ่ เพิ่นว่า
<laughs> เอาตัวเนาะ
แม่บัวก็เลยว่า โอ้ย ไอ้กันเลขก็อยากได้อยู่นั่นแหล้ว อันออกจากกันแน่ติล่ะ อย่าสิกอดกันหลายแม่ เพิ่นว่า
แม่ โอ้ แม่ญิงคนนั้นเพิ่นมากอดแม่บัว
แม่น กอดติดกันอยู่ หอมอยู่หั่นล่ะ กอดอยู่หั่นล่ะ กอดบ่วางจักเทื่อ กอดแน่นติ๊งๆ อยู่ ยายเลยว่า สูสิกอดกันอยู่หั่นบ่ สูบ่เอาบ่เลข กูสิให้เลขสูนี่ เพิ่นว่า
เออ
อันแม่บัวเลยว่า เลขตัวใดล่ะยาย สิเอาอยู่บ่ล่ะ เพิ่นว่า ห่วย เอาตัวเนาะเลข ว่าซั่นดอก มักคือกันเด้ ว่าซั่นดอก เพิ่นว่าอัน 394 เด้อเลขน่ะ เพิ่นว่า
394
แม่น 394 มึงอยากได้มึงก็เอาไปซื้อโลด แล้วว่า
ก็ยังมีเลขเก้าอยู่เนาะ
มีเลขเก้า แต่ว่าความฝันเนาะ จักสิว่าจั่งใด ความฝันก็คือความฝัน
แม่น ความฝันก็คือความฝัน ไผมักก็จั่งค่อยเอาเนาะ ยายบัวเนาะ
แม่น
ก็บ่แน่คือกันได้ ยายบัวเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่ จั่งงวดที่ผ่านมามันก็บอกอยู่ว่าเลขตัวเก่า เลขตัวเก่า แล้วก็ว่าอยู่ อย่างเราฝัน พอเที่ยงก็เว้าขันอีกแล้วเนาะ ฮ้ายก็ FC ก็สิฮ้าย คือว่าน่ะ บ่เว้าก็สิบ่เข้าใจ อย่างยายบัวเพิ่นฝันว่าอีหยังเกาะไส้ออกอะเนาะ
แม่น ไส้ออก
มันก็ออกอายุยายบัวอีหลี 57
ออกอายุ 57
บ่ออกบ้านเลขที่ครับ แต่ออกเป็นอายุของยายบัว แต่หลายคนก็แปลว่า เออ มันเรื่องพยาธิโรคาอยู่ในตัวยายบัวจะออกบ่ ว่าซั่น มันบ่แม่นครับ มันออกอายุ งวดนี้ก็ฝันว่าเขามาหามักว่าหอม
ฝันว่ามาฮักมาหอมก็ตีเอาว่ามักนั่น ว่ากอดนั่น มันโตใด แม่ญิงกับแม่ญิงกอดกัน
เอาเพิ่นให้น่ะเด้ตัวเลข
ก็แม่นก็แม่นอยู่
สิตีเอาอีกอยู่ซั่นบ่
ถ้าตีเบิ่งติล่ะ มันสิเป็นตัวใด
ตีเอาอีก ก็ให้
อาจมันสิเป็นเลขล่างก็บ่จักเด้
ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปแปลเอาเองอะนะ
ให้เพิ่นตีเอาเอง
เนาะ ตีเอาเองค่ะ แล้วแต่เพิ่นมัก ถ้าเพิ่นมักให้เพิ่นไปตีเอาอีก เพิ่มอีก
งวดก่อนแม่บัวว่าฝันว่าไส้ออก ก็ตี มันผู้ใดก็ตีบ่เป็น
ก็ไปตีตั้งแต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บออก
แม่น
ตีบ้านเลขที่
แม่น
มันก็บ่เข้าเนาะ มันมาเข้าอายุยายบัวเนาะ แต่ว่ามีคนคนหนึ่งเพิ่นอยู่ต่างประเทศ เพิ่นโทรมาถามอยู่ว่ายายบัวอายุหลายปานใดว่าซั่น เพิ่นว่าสิซื้ออายุยายบัวว่าซั่น จักเพิ่นได้บ่ได้ ตรงนี้พ่อเทืองก็บ่ฮู้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ จักได้บ่ได้พ่อเทืองบ่ฮู้ แต่เพิ่นมาถามอยู่
ถึงงวดมันออก มันก็ออก พ.ศ. เนาะ
แม่น งวด 08 ก่อน
มันออกต่อกันอยู่เด้กับอัน
งวดที่ว่ามันออกอิหยังนะ 3308 นั่น แม่น มันก็ออก พ.ศ. เกิดของ
ออก พ.ศ. เกิดของแม่บัว แม่น งวดนี้มันมาออกอายุแม่บัวเนาะ
แม่น งวดนี้ก็มาออกอายุ
คือฝัน
แต่ว่ารอบที่ว่าอันออก พ.ศ. เกิดนั่นก็มี FC เพิ่นมาถาม พ.ศ. เกิดแม่บัวหลายคนอยู่เด้ อยู่ในช่องเจนี่ channel หรือว่าก็จะมีผู้อันนี้นำอยู่ แต่ว่างวดนี้ก็มาออก พ.ศ. เกิด เอามาออกอายุ
ออกอายุ
ออกอายุ
งวดก่อนออก พ.ศ. เกิด
แม่น 08 บัดนี้ก็มาออกเป็นอายุ
พอยายบัวออกเกิด 2508 งวดนี้ออกเกิด งวดนี้เป็นอายุเนาะ 57 แต่ว่าตามจริง 57 นี่ยายบัวเดินทางไปจังหวัดกาฬสินธุ์กับกลุ่มพ่อเทือง เราก็ไปเห็นอยู่หลายหม่องอยู่ครับ อยู่ปู่ลานตมนี่สิก็เห็นชัดเจนเนาะยายบัวเนาะ
แม่น
เลข 57 ยายบัวก็ได้เว้าอยู่ว่า 5775 ได้ว่าอยู่ แต่ว่าอยู่ส้มพ่อเฮง มื้อไหว้ปู่ศรีสุโธอยู่บ้านพ่อเฮงนั่นก็ ที่แรกเห็นเป็น 73 เบิ่งไปเบิ่งมามันบ่เป็น 73 มันออกชัดเจนเลยเป็น 75 เนาะ แม่น เนาะเจนนี่เนาะ
แม่นค่ะ เป็น 57 เลข 5 ตัวบักใหญ่นะ
75 57
แม่น
เบิ่งไกลๆมันเป็นเลข 3 แต่ว่า
แต่ว่าถ้ามาไกลๆมันเห็นเป็นเลข
เป็นเลข
ชัดเจนเลย
57
แต่ว่าก็เหลืออีกอย่างหนึ่งอยู่ได้ เหลือวันเกิด
เหลือวันเกิด
<laughs> เหลือวันเกิดแม่บัวแล้วบ่ทันได้ออก
เกิด
วันเกิด 10
8
วันที่ 8
8 มกรา
8 มกรามันก็ออกไปแล้วเนาะ ตัว พ.ศ. เกิด 08 เนาะ
แม่น
แต่ว่าก็เอฟซีเพิ่นก็ให้เพิ่นเอาไปแปลเอาเองหั้นแหล้ว ถ้าว่าแม่ญิงมักกันกอดกันเฟือกันก็ให้เพิ่นตีเอาเอง แต่ว่าตัวเลขนั่น
ก็มีให้อยู่แล้ว
แม่นค่ะ ก็มีผู้เพิ่นให้มาอยู่แล้ว
ย่าตายายล่ะ ยายล่ะเพิ่นให้
ยาย
สงสัยยายพระภูมิอยู่นี่มั้งนี่
โอ้ ตายายอยู่ข้างบ้านเฮานี่
แม่น
เพิ่นให้ ตัวเลขเพิ่นก็ให้มาแล้ว เป็นตัวใดก็แม่บัว
394
394
394 เพิ่นบอกไปซื้อเอาโลด อยากได้ไปซื้อเอา
ก็บ่แน่ได้เนาะแม่บัวเนาะ
394 แม่น
ฝันต่อวีกมันอาจจะแม่นก็ได้เด้เนาะ
จะเข้า
เพราะว่ายายบัวนี่เราเคยฝันต่อวีกอยู่ว่า เออ เคยได้อีหลี แต่ว่าบางคนก็อาจจะบ่จำจังซี่นะ
มันต่อวีกโพด
แม่น
ฝันต่อวีกโพด
ก็แล้วแต่ความชื่นชอบไผมันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็ให้
ฝากก่อน ฝากก่อน ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชื่นชอบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ยายบัวเพิ่นก็ฝัน เพิ่นมีความฝันมีตัวเลข พอเที่ยงก็อยากเอานำเสนอมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่อง ไผมักมักก็ค่อยจัดเด้อครับท่านผู้ชม
บาดนี้
บ่มักก็
มันบ่ทันอันนี้เด้อกับนั่น ไปนำกันแล้วก็ไปฟ้อนเกี่ยวกันอยู่
โอ้ ยังมีอีกต่ออยู่
ยังมี ใน
ในความฝัน
เลขยายบอกแล้วก็เลยพากัน คือไปออกไปเต้นรำวงกันนะ ไปฟ้อนเกี่ยวกันอยู่หั่นนะ มีแต่ซุมผู้เฒ่ารำวง รำวงพื้นบ้านธรรมดาน่ะนะ
แต่ว่าก็มีแต่แม่ญิงคือเก่า
แม่น มีแต่แม่ญิงคือเก่า บัดมีผู้เอารองเท้ามาให้สองคู่
แน่ มันสิเป็นเลขล่างบ่บัดนี้
รองเท้าสูงๆ เด้ รองเท้าคือจั่งอันนางแบบเขาใส่นี่นะ
สองคู่
แม่น สองคู่ ใส่สองคนนั่นล่ะ อัน
สองคู่
เออ สองคู่สองคนที่มา
อ๋อ
ผู้หนึ่งที่มามักน่ะนะ ให้ผู้นั้น ให้ผู้นั้นคู่หนึ่ง
สอง
แล้วก็ให้แม่บัวคู่หนึ่งเป็นสองคู่
ก็เป็น 24 กับ 29 เพราะว่ากอดกับเก้า กอดกับเก้า สองก็คือสอง
รองเท้าก็สองคู่
เพราะเป็นหยังพอเที่ยงนี่แปลหยังซั่น เพราะว่าเลขตองนี่มัน อุ้ย ออกยากเนาะ
รองเท้าสองคู่นี่ก็จนได้ใส่นำกันหมดเลยสองคน
สองคนมันก็สิซ้ำ
ใส่เต้นอยู่
เพราะแม่ญิงน้ำสี่เนาะ แม่ญิงน้ำสี่กับสองคู่ก็คือสอง แม่ญิงกับสี่ บ่ซั่นก็กอดกันกับเก้า ก็อาจจะเป็น
294
2 24 29 จังซี่นะ ถ้าให้แปล
29
ถ้าเป็น 294 ก็เกือบถืก เราบอกคือเก่า เราบอก 394 เห็นบ่ มันเดี๋ยวนี้เป็น 294 เห็นบ่
ก็ไป
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเพิ่นจะเอาไปตีไปอันนี้เอาแล้วเนาะไปพิจารณาเอาเองแม่
ไปพิจารณา
ไปเต้นแล้วแล้วแม่นบ่ล่ะ ก็พากันไปนั่งกินข้าวเป็นวงกลม อ้อมวง อ้อมกองไฟนะ โอ้ คือจะเป็นอ้อมกองไฟนะ ดังไฟแล้วก็พากันอ้อมนั่งกินข้าวเลี้ยงผู้เฒ่าก็เต็ม จักบ่ฮู้จักหน้าดอก
บ่ฮู้จักเขาเจ้า
บ่ฮู้จักจักคน
บ่ฮู้จัก
ผู้มามักก็บ่ฮู้จัก จักเป็นไผ ผู้เอารองเท้ามาให้ก็จักเป็นไผ
บ่ฮู้จักคน
บ่ฮู้จัก
บ่ฮู้จักไผ
แต่ว่าก็อยู่นำกัน เล่นนำกัน กินนำกันอยู่หั่น
แม่น
โอ้ย
บ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักหน้า บ่ฮู้จักแต่มี ฮู้จักแต่แม่บัวผู้เดียวเลยอยู่
ฮู้จักแต่เจ้าของ
ฮู้จักแต่เจ้าของนี่
ท่านผู้ชม
ซุมอื่นก็จักเป็นหน้าผู้ใดแน่ จำบ่ได้ บ่มี บ่หน้าบ่คุ้นกันน่ะนะ หน้าเป็นคือบ่คุ้นบ่หยังกันจังซี่นะ แต่ว่า
สิเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่หม่องยายบัวว่านี่บ่
สิแม่นบ่จัก
กอไผ่อยู่หัวเฮือนน้อย กอไผ่ อยู่หัวเฮือนหลังนี้ครับท่านผู้ชม จะมีกอไผ่ใหญ่อยู่พู้น พู้น ต้นบักม่วงบังครับ กอไผ่ใหญ่
เพิ่นมาซ้ำ
แต่ก่อนคุณยายเจ้าของที่เพิ่นว่า โอ้ อยู่วางนี่มานั่งไห้อยู่ข้างกำแพงเลยครับท่านผู้ชม ยามวันศีลวันพระจะนั่งไห้อยู่ข้างกำแพง อาจจะมาหายายบัวมาให้โชคให้ลาภยายบัวก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็บ่แน่เด้ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับ เพราะว่าอย่างยายบัวนี่ก็เคยฝันแม่นอยู่ครับ เบิดแล้วบ่บัดนี้
เอากินข้าวแล้วแล้วก็สิลุกหนีจากกันตั๊ว ลุกแล้วก็ ก็ฟันขวานสิแกล้งอยู่เนาะ ก็มานึ่งข้าวคือเก่า
เพิ่นนำมาบ่ เพิ่นผู้หญิงคนนั้น
เพิ่นก็มานำมาคือกัน นำมาเฮือนพี้ติ
นำแม่บัวมาคือเก่า
แม่น นำมาหา มาเฮือนเฮานี่ติ
แต่ว่าสถานที่น่ะอยู่ จำได้บ่ว่าปรากฏว่าอยู่จุดใด
มันอยู่จุดใดดอก มันเป็นฮกๆ แม่ เป็นป่า เป็นอีหยังนี่ล่ะ
แต่ว่าก็มีกองไฟบัดนี้
แม่น ก็มี
กองไฟ นั่งกินข้าวอยู่ใน
แม่น
จังซั่นน่ะ
นั่งกินข้าว เอามันกับหม่องที่นั่นมันกับป่าหุ้มอยู่แม่นบ่ล่ะ
โอ้ ป่ามันหุ้ม
แม่น หม่องเต็นท์รำวงมันก็
มันก็แปน
แปนน่ะนะ
คล้ายๆ อยู่ในดอนจังซี่เนาะ
แม่น นี่คล้ายอยู่ในป่าในหยัง
ในป่าในดอน แบบว่าในดอนนี่มันจะแปนทางใน
แม่น บ้านก็เป็นบ้านเก่าๆ บ้านจังซี่ล่ะ บ้านคือมุงหญ้ามุงอันนั้นนะ กระต๊อบคือแต่เก่าโบราณน่ะนะ
โอ้
มันจะเป็นแบบนั้น แนวมันก็บ่มีผู้ใดเนาะ
โอ้ มาบ้านแล้วก็นำมา
นำมาคือกัน นำมาเดี๋ยวมาเข้าในบ้านพร้อม
ผู้เดียวนั่น
แม่น
แต่คนอื่นเขาบ่มา
บ่ บ่มา
มีแต่ผู้มักยายบัวนั่น
แม่น อ๋อ มานำกันล่ะ
มานำกัน
เออ
เข้ามา
เข้ามาในบ้าน
เอาเว้าใหม่เบิ่งก่อนนะ ตัวเลขที่เพิ่นบอกตัวใดเกาะ
ตัวเลขบ่ ที่ยายบอกบ่
แม่น
มัน 394
394 เนาะ
แม่น 394
เป็นคุณยายบอกเนาะ
คุณยาย คุณยายก็เฒ่าเด้ เฒ่าอีหลี เฒ่าจนสักไม้กันเฒ่าพุ้นน่ะ ยายพุ้นน่ะ หัวขาวจูนพูนอยู่
เอาตัวเลขแสดงว่าก็บ่หลายเนาะ ค่ะ แอดมินเจนนี่เนาะ
ก็มีชุดเดียวเนาะ
ก็มีชุดเดียว 394 แต่ว่าที่คุณยายว่าจะมีแต่กอดกันหลายนั่นกับให้รองเท้า มีคนรองเท้ามาให้ยายบัว ค่ะ กับอันผู้ที่มามักยายบัวนั่นก็สองคู่ พอเทืองแปลก็จะแปลเป็น 24 29 เพราะว่ากอดกับเก้า อันแม่ญิงก็นำสี่ แต่ว่าท่านผู้ชมจะแปลเป็นแนวอื่นก็อย่าลืมเด้อครับ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกท่านผู้ชมท่านอื่นนำแน่ เพื่อว่ามีโชคมีดวงไปนำกันเนาะ คลิปนี้พอเทืองก็ขอเตือนไว้คือเก่าครับท่านผู้ชมว่ามักค่อยจัด ขัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะ เงินอยู่ในกระเป๋าของท่านผู้ชมทุกท่าน บ่มีผู้ใดสามารถที่จะไปดึงเงินท่านออกมาได้ บ่มีผู้ใดข่มเหงน้ำใจท่านได้ มันก็อยู่ที่แล้วแต่จิตใจของท่านจะชื่นชอบหรือบ่ มักก็จดไว้ครับผม เพราะว่ามันเพิ่งเป็นคลิปแรก คลิปต่องวด คือยายบัวเพิ่นมีความฝันดีๆ ตัวเลขมี พอเทืองก็เลยเอามาแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่อง เพราะว่ายายบัวก็เคยฝันได้สามตัวก็เคยได้ครับผมเนาะ หรือว่าฝันถืกต่อวีคก็เคยมี ฉะนั้นแล้วก็บางครั้งอาจจะหลุดไปก็แม่นอยู่ดอกครับ ก็มีบ้างแหละครับ มีการหลุดกันเข้าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ความฝันเนาะ ความฝันก็คือความฝัน ครับ พอเทืองก็ให้แค่เป็นแนวทางประจำงวดของวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2565 ครับผมเนาะ คลิปนี้พอเทืองขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม เข้าติดตามในช่องสตาร์ดา channel และที่ขาดบ่ได้ขอขอบคุณขอบคุณยายบัวที่ให้ความฝันดีๆ เนาะ ตัวเลขเด็ดๆ เอาไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องครับผม คลิปนี้พอเทืองก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ยังมีกำลังแรงใจให้พอเทืองเสมอมาเนาะ ก็ให้ทุกท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ ซื้อเลขก็ขอให้ถืกเลข ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 เนาะ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสู่ทุกคน คลิปนี้พอเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดียายบัว สวัสดียายบัว จ้า พู้นครับ มันจะมีกอไผ่อยู่พู้น ผมนี่บอกครับท่านผู้ชม แต่มันจะติดกัน เป็นที่ติดกันกับบ้านพ่อเทือง ซึ่งคุณยายเจ้าของที่เพิ่นว่าวันพระวันหยังแต่ก่อนนี่จะนั่งไห้อยู่ข้างกำแพงเลย เป็นเจ้าที่เจ้าทาง